สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่คอนเทนต์จัดอันดับหรือว่า 5-6 เหตุผลอะไรแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นการร่ายยาวถึงประเด็นร้อนที่คิดว่าทุกคนน่าจะกำลังให้ความสนใจ คือเมื่อย้อนกลับไปในศึก RAW สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Triple H ได้ออกมาประกาศเรื่องสำคัญ นั่นคือการเผยโฉมเข็มขัดแชมป์โลกเส้นใหม่แต่ชื่อเก่าอย่าง World Heavyweight Championship พร้อมเงื่อนไขการมาของมันที่บอกว่าสำหรับการ draft ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าโรมันเรนที่กำลังเป็นเจ้าของแชมป์โลกทั้ง2เส้นจะถูก draft ไปแบรนด์ใดก็ตามแชมป์2เส้นที่ว่าก็จะตามไปด้วยและโรมันก็จะอยู่ที่แบรนด์นั้นแบบไม่ข้ามไปไหน ซึ่งก็จะทำให้อีกแบรนด์เนี่ยขาดเข็มขัดแชมป์โลกไปด้วย โดยเข็มขัดเส้นใหม่อันนี้เนี่ยแหละครับก็จะเข้ามาแก้ปัญหานั้น โดยในศึก Night of Champions ที่ซาอุดิอาระเบียในวันที่ 27 พฤษภาคม เราก็จะได้รู้กันว่าใครจะเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้ แต่ก่อนที่จะไปว่ากันถึงนักมวยปล้ำคนแรกที่มีโอกาสเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้แบบเจาะลึกเลยเนี่ย มันก็คงต้องรอให้การรับเสร็จสิ้นครบถ้วนในศึก RAW ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ซะก่อนนะ จะได้เห็นหน้าค่าตากันแบบ 100% ว่าใครจะอยู่แบรนด์ไหนบ้าง แล้วค่อยมาดูถึงเปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์ของแต่ละคนอีกทีนึง ว่าจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน โดยประเด็นที่จะมาว่ากันในคลิปนี้เนี่ยก็คือการกำเนิดของแชมป์เส้นนี้ ว่าข้อจริงแล้วเนี่ยการมีอยู่ของมันมัน work จริงๆใช่ไหม ขั้นแรกคงต้องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ปวดใจหรือว่าปวดตับที่เกิดขึ้นในตอนจบของ WrestleMania ครั้งที่ 39 ซะก่อนนะครับ ที่ผลการปล้ำปรากฏว่าโรมันเรนก็ยังสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งทำเอาแฟนๆผิดหวังไปตามๆกัน เพราะมองว่า Cody Rhodes คือคนที่มีโอกาสสูงมากที่จะกระชากแชมป์มาจากโรมันได้สำเร็จ แถมช่วงเวลาสถานที่องค์ประกอบปัจจัยทุกอย่างมันดูเป็นใจมากๆ แต่ความจริงดันสวนทางกันเฉยเลย หลังจากนั้น Triple H ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในห้องแถลงข่าวหลังจากที่โชว์จบลงไป เมื่อถูกถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตอบประมาณว่าสำหรับผมสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าสนใจนะ เมื่อแฟนๆพากันตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เราเดินทางมาถึงตอนจบของบทแรก แต่เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป นี่คือจุดที่น่าสนใจสำหรับผม นี่คือสิ่งที่ Triple H พูด และหลังจากนั้นสิ่งน่าสนใจที่ว่าก็ได้รับการเฉลยเป็นที่เรียบร้อยในศึก RAW เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา นั่นคือการเปิดตัวเข็มขัดแชมป์โลกเส้นใหม่นั่นเองครับ ดูเผินๆเนี่ยการกำเนิดของเข็มขัดเส้นนี้ก็ดูเข้าท่านะ เมื่อการ draft กำลังจะมาถึง แต่ละแบรนด์ก็ควรจะมีแชมป์โลกเป็นของตัวเองใช่ไหมดังนั้นเมื่อโรมันแข็งแกร่งไร้เทียมทาน เจอกับใครก็ไร้พ่ายมาเกือบๆจะ 3 ปีแล้วเนี่ย สิ่งที่ Triple H ต้องลงมือทำเพื่อแก้ไขปัญหาการผูกขาดการครองแชมป์มันยาวนาน ก็คือการสร้างแชมป์โลกเส้นใหม่ขึ้นมา เพื่อเอาใจแฟนๆที่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักมวยปล้ำที่เหลือเนี่ยได้มาตบตีแย่งชิงกันเพื่อเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้ ก็ในเมื่อชิงอันนั้นให้ตายยังไงก็ไม่เห็นหนทางจะชนะสักทีอะเนาะงั้นก็ปล่อยมันครองให้พอใจไปเลยละกัน เดี๋ยวพวกเราไปรวมตัวแย่งแชมป์เส้นใหม่กันก็ได้ ทีนี้พอจะเห็นปัญหาไหมครับ คือถ้ามีแชมป์เส้นใหม่กำเนิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เดาได้ไม่ยาก แถมง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ว่าโรมันจะครองแชมป์เส้นเดิมต่อไปอีกนานแสนนานแน่นอน ตัวเลข 1,000 วันที่ตอนแรกกลัวๆกันเนี่ยสำหรับตอนนี้บอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บ ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าตัวเลขจะไปจบที่ตรงไหน ฟันธงเลยว่าไม่มีทางที่โรมันจะเสียแชมป์ในเร็วๆนี้แน่นอน ย้อนกลับไปตอนที่มีการเผยโฉมแชมป์เส้นใหม่ Triple H ที่ยืนอยู่บนเวทีก็พูดเกริ่นนำประมาณว่าที่ต้องสร้างแชมป์เส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะโรมันโคตรแข็งแกร่งครองแชมป์ยาวนานแบบไม่ถามสุขภาพของนักมวยปล้ำคนอื่นซักคำซึ่งเป็นการป้องกันแชมป์ด้วยเล่ห์เหลี่ยม ขอย้ำอีกทีนะ ป้องกันแชมป์ด้วยเล่ห์เหลี่ยม นี่เป็นสคริปต์ที่พังมากตรรกะป่วยสุดๆ คุณก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันโกงกันตรงๆ โกงแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว แทนที่จะลงโทษดันยอมรับซะงั้น อย่างการสั่งแบนพวก Bloodline ไปจากเวทีซะ หรือตั้งเงื่อนไขไปเลยว่าถ้าโรมันแพ้ DQ หรือว่ามีคนออกมาก่อกวนจะต้องเสียแชมป์เหมือนหลายเคสในอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นเลย และที่สำคัญที่สุดคือใน RAW ตอนหลัง WrestleMania ทั้งที่เห็นแบบตำตาว่าโกงแล้วชนะมาเนี่ย คุณก็ยังกล่าวเปิดตัวให้อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังมีการเดินไปจับไม้จับมือให้เกียรติกันซะด้วย ตรรกะอะไรวะเนี่ย โคตรพัง ปัญหาต่อมาที่เชื่อมโยงกัน คือมันคงหลีกหนีความจริงไม่พ้นนะครับ ว่าแชมป์โลกเส้นใหม่นี้เนี่ยคงถูกมองว่าเป็นเข็มขัดแชมป์โลกที่มีศักดิ์เป็นรองแน่นอน เพราะไม่แน่ว่าหลังจากนี้โรมันก็อาจจะถือแชมป์แบบ2เส้นต่อไปเหมือนเดิม หรือต่อให้มีการยุบรวมแล้วก็ดีไซน์ใหม่ เราก็ต่างรู้ดีว่ามันมีที่มาจากแชมป์โลก2เส้นนั้นอยู่ดี นอกจากนี้นะครับ ลองนึกดูเล่นๆนะ วันดีคืนดีโรมันอาจจะออกมาขิงหรือว่าบูลลี่นักมวยปล้ำที่เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทก็ได้นะ ว่าไม่มีปัญญามาล้มเขา เลยต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนสร้างแชมป์เส้นใหม่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นการด้อยค่าทั้งคนทั้งแชมป์ลงไปอีก ว่าเป็นแค่นักมวยปล้ำไร้คุณภาพ จนต้องมาชิงแชมป์โลกเกรด B ซึ่งหวังว่ามันจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ แต่เมื่อดูจากนิสัยและ character ของทั้งโรมันและพอลเฮแมนตามบทแล้วเนี่ย มันก็ชวนให้คิดจริงๆนะว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าแชมป์เส้นนี้คงจะถูกมองว่าเป็นแชมป์โลกเกรด B ต่อไปยาวๆแน่นอน ตราบใดก็ตามที่โรมันยังไม่เสียแชมป์ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทีนี้มาว่ากันถึงภาพรวมแบบกว้างๆ ว่านักมวยปล้ำคนไหนที่ควรหรือว่ามีโอกาสเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้เป็นคนแรก เดาว่าหลายคนน่าจะเทใจให้ Cody Rhodes ใช่ไหม คืออยากให้สมหวังหลังจากที่พลาดท่าแพ้แบบโดนโกงมาใน WrestleMania แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆ จะเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยประการทั้งปวงเลย ทั้งในแง่ที่ว่าพี่โคดี้ผ่านจุดเหมาะสมที่สุดที่ควรได้แชมป์มาแล้วคือใน WrestleMania ที่ผ่านมา แถมถ้าให้ไปตอนนี้นะ ภาพที่ออกมามันคงดูแย่มากๆ คือเหมือนเป็นการให้ปลอบใจหลังจากแพ้โรมันมาใน WrestleMania จากภาพที่ควรเป็นการฉลองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ คงเปลี่ยนเป็นภาพความดีใจแบบง่อยๆอะเนาะ โดยคนที่ผมมองว่าควรจะได้แชมป์เส้นนี้ไปครองมากที่สุดณเวลานี้ เพราะจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเข็มขัดจากการเข้ามาเป็นแชมป์คนแรก ก็คือ Seth Rollins เพราะนอกจากการที่เซธจะเป็นนักมวยปล้ำที่ทุ่มเท เป็น the แบกได้แล้วเนี่ย ขาดลามาสายหรือว่าสร้างปัญหาก็แทบไม่มี และนอกจากนี้นะครับ ถ้าแชมป์เส้นนี้มีโอกาสจะถูกด้อยค่าว่าเป็นแชมป์เกรด B ตามที่ว่าไป อย่างน้อยถ้าเซตเป็นแชมป์มันก็ยังสามารถเอาสถิติขึ้นมายันได้ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรมันก็ไม่เคยเอาชนะเขาในแมตช์ชิงแชมป์โลกสักครั้งได้เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาก่อนที่การ draft จะเกิดขึ้นนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วทั้งพี่โคดี้แล้วก็เซตเนี่ยจะอยู่คนละแบรนด์กับโรมันหรือเปล่า แต่คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะไม่อยู่ค่ายเดียวกันนะ มาถึงเรื่องรูปร่างหน้าตาของเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่กันบ้าง ของแบบนี้มันก็นานาจิตตังอะเนาะ แต่ส่วนตัวผมไม่ให้ผ่านนะ คือเข้าใจคอนเซปต์ของมันตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ ว่า Triple H เนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบเข็มขัด Big Gold Belt แล้วก็อยากเอากลับมาใช้ แต่ครั้นจะเอามาใช้แบบดื้อๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการเดินถอยหลังกลับไปอะเนาะ ซึ่งทำแบบนั้นไม่ได้แน่นอน ดังนั้นก็เลยต้องสร้างเข็มขัดขึ้นมาใหม่ โดยมีเส้น Big Gold Belt เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ออกแบบให้โมเดิร์นขึ้น แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่าในยุคนี้เนี่ย WWE การตลาดจ๋ามาก เป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องมีโลโก้ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเข็มขัด เพื่อเน้นย้ำการจดจำแบรนด์อะไรก็ว่าไป ซึ่งพอมารวมกันปุ๊บ จากที่ควรจะสวยเนี่ย กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปเลย อย่างที่ผมโพสต์แซวไปนั่นแหละว่าเหมือนกระทะบาร์บีคอน แต่ย้ำตรงนี้อีกทีนะว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าใครจะมองว่าสวยก็ได้หมดนะ สรุปสุดท้ายนะครับ ไม่รู้เลยว่าเราจะได้เห็นภาพการเสียแชมป์ของโรมันเมื่อไหร่ ส่วนตัวเดาว่าเร็วสุดก็คง WrestleMania 40 มั้ง เพราะถ้าปั้นมาเก่งเวอร์วังสักขนาดเนี้ย จะให้มาเสียในศึกรายเดือนธรรมดาก็ดูจะใช่ที่อะเนาะ อีกประเด็นก็คือ WWE จะใช้งานแชมป์โลกเส้นใหม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหน ถ้าสมมติว่าสร้างขึ้นมา แล้วคนเป็นแชมป์เล่นผูกขาดครองแชมป์ยาวนานแบบเดิมข้ามปีเหมือนเดิมเนี่ย มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแชมป์โลกเส้นใหม่ หรืออาจจะเป็นประเด็นภาพรวมของลีกแชมป์โลกทั้งหมดเลยก็ได้นะ ลองคอมเมนต์มาแชร์กัน ประเด็นนี้น่าจะว่ากันยาว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ